สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนหายหน้าหายตาไปตั้งแต่วันไหนวะเนี่ยวันศุกร์มั้งเออนะครับผมจนถึงวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมนะเออนะครับผมก็พาลูกไปพัทยาดูหมูเด้งหมูหวานหมูตุ๋นหมูมะนาวอะไรต่างๆนานานะครับผมฮาร์เบอร์แลนด์เอ่ยว่ายน้ำเอ่ยตัวจะเป็นเงือกอยู่แล้วนะครีบจะงอกตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมมา กลับมาแล้วกลับมาแล้วด้วยความอาการป่วยปวดหัวเลยเฉยนะ โอเควันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันค่อนข้างหลายหลายหลายกิจกรรมนิดนึงแต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าร้านค้าพเนจรมี ไอ ดี ให้ผมรีวิวไหมเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาช่วงเวลาห้าทุ่มน้องๆของผมก็โลดแล่นอยู่ใน แรงนะครับผมเพราะฉะนั้น ไอ ดี ก็อาจจะไม่ว่างถ้าไม่ว่างไงเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาสล็อตให้นะครับผมเดี๋ยวรีวิวไว้คลิปอื่นๆนะครับวันนี้หลักๆจะมารีวิวตัวนี้เลยครับผมผมแบบไม่กล้าซื้อก่อนไม่ดู spoil อะไรต่างๆนานากันมันก็แบบเห็นแวบๆนะโอเคพบกับสกินใหม่ Toki Hime นะครับผมสกินของรูอี้นะ ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับอ่าราคาเต็มที่มันขายคือราคาเต็มคือ สองพัน ไม่ขายขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีบัตรลดใน Valor Pass เจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นราคาเซตนี้ให้เลยนะครับผมมันจะมีหลายแบบกัน แบบแรกสำหรับคนที่ซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าอยู่แล้วนะคุณก็เติมหกสามสามบาทแปดร้อยห้าคูปองอันเนี้ยจบนะครับสำหรับคนที่ซื้อ Valor Pass ล่วงหน้าราคาที่สองคือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเก้าร้อยเก้าสิบคูปองสำหรับใครสำหรับคนที่แบบว่า ไม่ได้ซื้อ Valor Pass อะแล้ว Valor Pass เป็นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองให้คุณเติมเจ็ดร้อยแปดสิบแปดคือไปซื้อ Valor Pass ก่อนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็มาซื้อ Rouie อ่ะอันนี้โอเคนะ เซตที่สามแบบพอดีคำนวณแบบเป๊ะเชะโปชะนะครับผมนั่นคือแปดร้อยหกสิบเจ็ดบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูปองคนส่วนใหญ่น่าจะเป็นแพ็คนี้คือให้คุณเอาสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองไปซื้อ Valor Pass ก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยเติมค่อยมาเติม Rouie นะโอเคไหม ต่อไปเซตจบเซตคุ้มก็คือเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้ rate rate ดีนะครับผมแบบหารจำนวนคูปองต่อบาทแล้วเนี่ยโอเคนะเออก็แนะนำอยู่สี่แพ็คนี้นะครับผมโอเคส่วนของผมเนี่ย อ่าจะเนี่ยผมมีคูปอง limited อยู่สองร้อยด้วยนะครับผมอันนี้ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะผมจะมาแบบซื้อ Valor Pass ด้วยไงโอเคอันนี้ผมยังไม่ได้เปิด Valor Pass นะครับสำหรับใครที่มีคูปอง limited ที่ได้จากกิจกรรม Foreign นะแล้วก็อยากใช้นะครับผมแนะนำอย่างนี้ว่ากดเข้าตรงนี้ครับ
ありがとう。
ไอเทมแล้วก็นี่นะกดตรงไอเทมนะแล้วก็รูดหาครับผมมันจะมีนี่เนี่ยไอโล่เนี่ย Valor Pass เนี่ยครับให้ซื้อตรงนี้นะไม่งั้นคูปอง limited จะใช้ไม่ได้ถ้าคุณไปเปิดคัมภีร์ตรงหน้า Valor Pass นะครับผมเป็นเทคนิคนะโอเคคุณก็เปิดตรงนี้ไปเลยนะครับผมเรียบร้อย นะแบบนี้มันจะหักที่คูปอง limited เห็นปะผมไม่มีคูปอง limited เหลือแล้วนะโอเคตามนั้นเลย แล้วก็ แล้วก็เปิดยังไงมันได้เลยไหมได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค ก็รับ skin ไป น่ารักอ่ะ
การเฝ้าปกปักของข้าจะคงอยู่ตลอดไป
เออ มันเป็นหมูหนูน้อยหมวกแดงได้อย่างไรฮะอันนี้คือโรงในโรงนี้ใส่คุณยายไว้เหรอ ฮะเจ้าหมาป่าแกกินคุณยายของฉันไปแล้วเหรอ โอเคตรงนี้คือเลเวลหนึ่งนะครับมันจะได้บัตร โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนขออนุญาตเปิดก่อน เลเวลหนึ่งเนี่ยมันจะได้บัตร บัตรลด skin รูอี้ตรงนี้นะครับผมได้แล้วแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อเนี่ยคือเหมือนกับว่าผมได้ข่าวมาจากหลายสายเหมือนกันว่าถึงซื้อขั้นสูงก็จะหมุนกงล้อหลังสุดไม่ได้นะเพราะว่ามันแบบ เออเหมือนกาลีน่าเขางกนิดนึงกาลีน่าจริงๆก็ควรจะปล่อยๆให้เขานะถ้าเขาซื้อขั้นสูงแล้วอ่ะเขาก็ควรจะได้หมุนกงล้อนะเออคือหนึ่งเดือนอ่ะผมมองว่ามันดีแล้วมันมัน happy แล้วเหลืออีกนิดนึงปรับอีกนิดนึงเพื่อนเออแต่ตอนเนี้ยเห็นความพยายามของเขาคือเลเวลหนึ่งอ่ะเหลือแค่สี่สิบแล้วนะเออต้องปรับจูนอะไรตรงไอ้ค่าผลงานอ่ะมันหมุนใช้เยอะไปปรับลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ฝากด้วยฝากด้วยนะครับผมลูกค้าเขาบ่นมาเยอะไม่ใช่บ่นที่คุณอ่ะบ่นเขาบ่นผ่านผมมาเยอะแยะนะครับผมอ่ะ ตามนั้น แต่สำหรับใครที่จะเอาพวกเอ่อเลเวลหกสิบอะซื้อแค่สองเก้าเก้านะครับผมไปพูดเยอะต่อไป ซื้อนี้ต่อเลยมาโจเฮเมะนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ โอ้โห
もう一人。
ซัดไป เจ็ดร้อยเก้าสิบ เปิดตัวกันก่อน จมน้ำค่ะ โอ้ my god โอ้โหเป็นแบบ สายสายแบบตาแบวนะเออเหมือนนิยายสมัยก่อนอะ โอ้โห เป็นเสียงแบบไวโอลิน โอ้โห โอ้โหดูไม่กลัวไม่รู้ว่าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใส่ภาษาญี่ปุ่นข้างหลังนิดนึงเอ้ยแต่ข้างล่างมันจีนปะ หรือมันคือภาษาจีนภาษาอะไรบอกที นะครับผมกรอบด้วยนะโอเค ไปขออนุญาตไปแต่งโปรไฟล์แป๊บหนึ่งครับ ลูอี้นะก็ มี skin หลากหลายผมก็เข้าใจว่าผมไม่น่าจะพลาดอะไรนะเพราะมันไม่ได้มี skin แพงอะไรมากมาย นะครับผมอ่ะ ซัดเลย นะ Toki Hime นะครับผม ตามนี้เลยนะขอประกอบโปรไฟล์นิดนึงด้วย แต่รูปโปรไฟล์เหมือนจะยังไม่มานะขอโทษด้วยนะครับผมอ่ะดูเป็นรูปนะครับ นี่เซิร์งหนึ่งอันนะผมเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปซื้อใน ไอ ดี หลักนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไป รีวิวตัวเอฟเฟกต์นะครับผมเหมือนท่าตรงท่าเต้นปุ่มก็ยังไม่มาปุ่มเหมือนกาลีน่าแจ้งว่ามาวันที่ห้านะครับผมตามนั้นเลยนะ
みんな、メッセージをありがとう。私たちの物語、
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
ここで終わることはないわ。
กดตัวเดวะโอ้โหแล้วก็แบบมี memory ครับผม นี่เครื่องบินกระดาษติ้งทีนึงครับ ฉันน่ารักไหมเธอซื้อฉันไหม ฉันว่าถ้าเธอไม่มีอ่ะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับผมอ่ะโอเคมันก็เป็นตัวที่แบบเหมือนต้องระดับสูงนิดนึงอ่ะต้องอ่าน macro map ดีๆทำอะไรเรียกเพื่อนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเล่นเป็นก็จะปั่นป่วนหัวใจกับไอทีมฝั่งตรงข้ามนะครับผมมา โอ้โหเต็มขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนฮะ โอ้ my god โอ้ my god นี่เดินเป็นชุด maid นะครับผม ตรงนี้แล้วก็มีเกราะหุ้ม เป็นแบบ frozen เล็กๆครับ เปียสองข้างเป็นเปียแบบ
運命の軌跡は
แปดบิตนิดนึงนะครับผม
自ら描くしかないんです。
ขอดูตีธรรมดาครับผม นกครับผม ใครไม่นกลุยนกแน่นอนครับผม ตรงนี้นกนะจ๊ะ
やっ。
โอเค ขอดูตอนตีแล้วโดนหน่อยสิ แปะเลย อ่ะ โอเค ผมขอรีวิวอันนี้ก่อน
自由は鳥の翼のように
ซึ่งผมเข้าใจว่า
空の下でのみ
ไม่มีลูอี้คนไหนได้ใช้ท่านี้จริงๆนะถ้าแบบถ้าคุณ
美しく輝くのです。
อ่ะ กดไป
どんな鳥だって
ท่า warp ลูอี้กูมีท่า warp
空への憧れを閉じ込めることはできません。
ดูหน่อยดูหน่อยเดี๋ยวผมน่าจะไม่ค่อยได้กดแน่นอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลูอี้กูมีท่า warp ผมบ่นตั้งแต่วันวันแรกที่ผมเห็นท่า
ランキング外にだ
warp มันอะนะอ่ะดูอีกทีนึงดูอีกทีนึงเดี๋ยวทุกคนจะไม่ดู
忘れてはどんな鳥だって
อยู่ในกรงทองครับผมนกบินจิ๊บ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 เดี๋ยวฉันจะปล่อยเธอจากกรงเองยูฮูอ่ะ
空への憧れを閉じ込めることはできません。
ตามนั้นทุกคน เอ้ย อ่ะ ตีธรรมดาแล้ว ท่า warp แล้ว skill หนึ่งครับ มีสองช็อตครับผม
休館中国。
ปั้ง นกบินครับ นกบินแล้วก็ โอ้โห บิน บินแบบ cross over อ่า บินปุ๊บ หนี โอ้โห จริงไหมเนี่ย เอฟเฟกต์มันเต็มขนาดนี้เลยเหรอท่าหนึ่ง โอ้โห
思い出の特集を組みましょうか。
มันมันไม่แรงนะทุกคน มัน มันต้องมีของ
休館
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สักแบบ สามชิ้นอะท่านี้ถึงจะแรงนะเออ
思い出の特集を組みましょうか。
นะครับผม ตามนั้นเลย
休館集
โอ้ my god วางจังหวะแรกเป็นใบ้นะครับผมวางอีกจังหวะหนึ่งเป็น
思い出の特集を組みましょうか。
stun นะครับผม ก็มันทำให้แบบแอนิเมชันมัน smooth นะ
休館集
เออ โอเค สวย
私たちの物語は
ผ่าน ผ่านเลย ถ้า warp จริงๆก็ผ่านแต่ว่าไม่ได้ใช้ไง
まだ完結していません。
ประเด็นนะครับผม
番外編で続きを書きましょう。
มา skill สองครับ
ป้อมเลนกลาง
連載
วางวง
ของเราถูกโจมตี
โอ้โห อ่ะ โอเค ทุกคนวงเนี่ย เราจะวนลงมันยากนิดนึง คุณต้องสังเกตว่ามันหมุนถึงไหนหมุนถึงนี้แล้ว
番外編のエピソードをアンロック信じてください。
หมุนถึงนี้แล้วเลื อลงครับ อย่างงี้
心に刻まれたインクは
นะคือสวยไหมสวย
時間に消されることはありません。
เป็นนกบินครับผมแล้วก็มีอะไรไล่ลำ แต่ว่า บอกตรงว่าลงยาก ถ้าไม่ใช่ pro player ล่ะ ถ้า fight มันนัวนัวมี Krixi อยู่ จะลงยังไงวะ จะรู้ได้ไงว่าแบบควรเดินลงแล้ว ต้องแช่วงเลย
ランキング外にだって
แช่วง แช่งแมงแช่งแมงครับผม
忘れてはならないもの多く
ตามนั้นเลยนะครับผม วงก็
連載再開。
ถามว่าสวยไหมสวย แต่ว่าลงยากนิดนึงนะครับผม มา ต่อไปครับ เป็น skill ที่ชื่ออะไร ที่เรียกอะ ปังเข้าไป
運命の鎖を断ち切る。
โอ้โห เป็นวางแบบ วางบ่อเบิดต่างๆนานานะครับผม ตรงนี้แล้วก็ warp กลับมา ตอน warp กลับนี้มีแบบเปร่งแบบเหมือนหยดน้ำแตกเพลาะนะครับผมอ่ะ
本編はあらすじより長いものです。
ตามนั้น นี่เราก็ warp กลับบ้านก่อนนะครับผม
そうでしょ？
แล้วก็กดปื๊ดตรงนี้นะครับผม อ่ะ combo เต็ม ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับ skill อันติมง ultimate ก็มีหมดแล้วนะครับผม
終わりは決して今じゃない。
โอเค ครบ
運命の鎖を断ち切る
น่าจะครบแล้วนะ ขาดตรงไหนก็ขออภัยด้วย
発表ね。
แล้วก็พรุ่งนี้เออสำคัญสำคัญพรุ่งนี้คือมันจะมีตัว
それは私たちにだけではありませんね。
สกิน Violet Dimension Breaker มา ซึ่งร้าน Gor Or For ยังไม่มี ไอ ดีไว้สำหรับรีวิวนะครับผมถ้าใครที่อยากได้ในราคาต้นทุนแล้วก็ได้ค่ายืมนะ
思い出の特集を組みましょう。
ก็ก็ทักมาได้ครับผม ก็คือหลักการคือ คุณต้องเป็นลูกค้าร้าน Gor Or For ก่อน อันดับหนึ่ง อันดับสองคือคุณจะเติมคูปองได้ในราคาต้นทุน ผมเข้าใจว่ามันจะใช้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ คูปอง ไม่น่าเกินนี้ อ่ะ พอคุณเติมต้นทุนเสร็จปุ๊บ คุณจะได้ค่ายืมด้วย หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ ไอ ดี คุณประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ เออ แล้วก็เรียบร้อยนะครับผม คุณ คุณจะได้ในราคาต้นทุน แต่คุณจะไม่ได้ความลุ้นในการสุ่ม แต่คุณจะได้
私たちの物語は
เปิดโดยประสบการณ์ top skin นึกออกไหมแบบ
まだ完結して いません。
ผมรู้อยู่แล้วว่าอันไหนดีไม่ดีอะไรอย่างงี้นะเออนะครับผมก็ใครสนใจก็ทักมานะครับรับคนที่เร็วสุด
番外編で続きを書きましょう。思い出の特集を組みましょうか。
หนึ่งคนนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ซึ่งผมเข้าใจว่าหลังจากคลิป on เนี่ยผมน่าจะหลับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
หลับไปแล้วนะครับผมก็ก็ทักทิ้งไว้นะ รับแค่คนเดียวนะครับผม โอเคไปเราไปกิจกรรมอื่นๆกันต่อครับ มารีวิวกันต่อเลยครับผม นั่นคือกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะ เอ่อวันนี้ skin ใหญ่ของร้านค้าพเนจรของเราคือสจวตกับเคนนะครับผม แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นแอนเนตกับทิวเลนนะครับผมเหมือนข่าวคร่าวๆว่าแอนเนตจะ buff มานิดนึงนะ โอเค ซึ่งของเดิมมันผมว่ามันก็โอเคอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่ามันต้องแบบเลือกตาที่ได้เล่นนะ โอเค ต่อไปครับ อัน skin เล็กสุดก็จะเป็นตัวซานิตกับตัวเซเนเทรียนะ เซเนเทรียตัวนี้เหมือนแบบเคยเข้ามาเหมือนแจกฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่ากิจกรรมมันทำยากไปนิดนึงแบบต้องชวนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ไปดูราคาเลยครับผม เอ่อ ถ้าเลขชุดนี้จากประสบการณ์ของผมเข้าใจว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ หรือว่าผมดู เออ คิดว่า คิดว่าไม่น่าจะพลาด เดี๋ยวจะบวกให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สิบ สิบช่อง สองร้อยเก้าสิบเก้า สิบเอ็ด ช่อง เอ่อ ห้าร้อยสี่สิบแปด นะ แวบๆ บวกแวบๆเลย แล้วก็ สิบสอง ช่องอาจจะเป็น หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด นะครับผม โอเค ตามนี้เลยนะครับ ก็ใครอยากได้ก็จัด แต่ว่าผมแบบเป็นสาย สองเก้าเก้า อยู่แล้ว ผมไม่ ผมรู้สึกว่าแบบ ไออันหลังอ่ะ มัน มัน มันเกิน เกินเบอร์ไปนิดนึง แต่ถ้าถามว่าเหมาวง หนึ่งพัน คูปองเนี่ย ได้ไหมก็เฉยๆว่ะ ผมเฉยๆนะ เออ ซึ่งอันนี้มันมา มา มันมากับ Valor Pass เนี่ย ผมเป็นสายซื้อ Valor Pass อยู่แล้วนะ โอเค ลุยครับ ดูว่า สองเก้าเก้า จะได้อะไร ถ้าได้ดวงดีก่อนก็ต้องหยุดนะ ทุกคนบอกเลย โอเค รีบสุ่มนิดนึงทุกคน เดี๋ยวเจ้าของ ไอ ดี มันเข้ามา ล็อกอินซ้อนนะฮะเลย เออ อ่า แล้วก็ได้โทเค็นอันนี้ วันที่สี่จะมีวงแหวนแห่งความรักเข้านะครับผม ไม่รู้ว่า skin อะไรบ้าง ถ้าเดาก็อาจจะเป็นเทลมอทอส ไอ skin คู่คู่คู่รักอ่ะ เออนะ เออเอลสุร็อกซี่ไม่น่าใช่ มัน มันสูงไปนะนั่นก็ skin คู่รักอะลิปโป้ ลิโป้กับอะไรนะเดียวเซียนอะไรอย่างเงี้ยนะเออคู่รักสามก๊กอ่า ไม่รู้เหมือนกันเดาวันนี้เดาเดี๋ยวจะดูยังไงก็ตามเพจ Honor Zone ไว้ Facebook นะครับผมไป ค่าเวลาชัดๆพูดเนี่ยแม่ สามช่องทุกคนขอซ้ายกับขวา ล่างอ่ะค่อยเอาเมื่อไหร่ก็ได้เพื่อนนะ อืม แต่ล่างอ่ะมันก็ไม่ไม่แย่เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไง มันสองเก้าเก้าอ่ะโอเคเหลือตัวเดียวก็แกะไปนะครับผมตามนั้นเลย
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
นี่อย่างตึงครับจานอย่างตึงครับโอ้โหไม่มีกรอบอ่ะครับผม อ่ะก็น่าจะหมดแล้วนะครับ
Head to.
สำหรับกิจกรรมนะแล้วก็มีนิตาลเชิญประทานพรผมแนะนำเลยว่าเลอะเทอะนะครับผมรีวิวไว้หลายคลิปแล้วนะอันก็คือคิดว่าแบบคงจะไม่รีวิวแล้วแล้วก็ไม่แนะนำให้ทุกคนเปิดนะเออรีวิวเกิน เจ็ดแปด รอบอ่ะเออนะครับก็ไม่แนะนำจริงๆนะแล้วก็รูอี้เดี๋ยวก็ขึ้นราคาให้นะครับผมก็ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะยังหาไอตัว ไอ ดี ที่จะรีวิว Violet Dimension Breaker อยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรผมก็ใช้ ไอ ดี ตัวเองซึ่งผมมีไปสองตัวแล้วนึกออกไหมอย่าให้ผมต้องมีถึงสี่ตัวแบบทุก ไอ ดี ที่ครอบครองนะจะโหดเกินนะแต่ไม่เป็นไรมันเป็น direction ของช่องอยู่แล้วว่าต้องเจ็บให้ทุกคนดูนะครับผมไม่ว่าจะทางไหนผมแค่แบบหาหาแบบช่องทางการลดต้นทุนน่ะที่มันเป็น win-win ของเราอ่ะนะครับผมแต่ก็ไม่มีไม่เป็นไรครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายว้าเจอยาวๆเขาเนี่ยยาวๆ